พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาจักรยานเสือภูเขา หลังสวนเมาเทนไบค์ครั้งที่ แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพล จุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาจักรยานเสือภูเขา หลังสวนเมาเทนไบค์ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามเขาศก ตลาดอวยชัย สาม ตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนายชนะเกิดเนตร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตอำเภอหลังสวน โดยมีนายวัฒนาศรีอรุณ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตอำเภอหลังสวน กล่าวรายงาน ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักกีฬา นักปั่นจักรยานเสือภูเขาทั่วประเทศ ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเทคนิคใหม่ๆในการปั่นจักรยาน พร้อมนี้นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้มอบรางวัลให้กับผู้ชนะในการแข่งขันจักรยานหลังสวนเมาเทนไบค์
ครับ ครับจักรยาน วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งพอดีถ้วยมีลำดับอยู่นะครับเดี๋ยวท่านมาเช็คที่ผมนิดหนึ่งนะครับมีลำดับให้ผมต้องขออภัยอย่างสูง แล้ว มีไหม อ่าไม่มีนะ